วันนี้เราจะไปซอกแซกกันที่กาญจนบุรีครับ ระยองกาญจนบุรี เชือกรองเท้าหลุด <laughs> ขับแรงจนเชือกรองเท้าหลุดแล้วเนี่ย เอาเร็วเขียวแล้ว ตอนนี้เข้าเขตชลบุรีแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรี หนทางยังอีกยาวไกลครับผม โคตรเงื้องาเลยนะตอนนี้ <laughs> ไม่เหมือนขับรถแถวบ้านไง อยู่แถวบ้านรถแทบไม่มีเลย จะถึงเมืองกาญกี่โมงวะเนี่ย อันนี้แซดเลยอะ แซดสามร้อยอ่ะ ร้อนด้วยรถเยอะด้วย อยากจะออกจากตรงนี้เหลือเกินละ บอกว่ามาจากบ้านนอกผมเลาะไม่ค่อยเก่ง แต่เราชอบซอกแซก <laughs> อะไรเนี่ย ให้กูยูเทิร์นไปไหนเนี่ย ซ้ายเหรอ เดี๋ยว เอ้ย อายเขาว่าขับรถแบบนี้ ป้านั่งปลายเบาะเลยอ่ะเหลือให้ซ้อนนั่นอ่ะอืม เอ็กซ์ Max สวยว่ะเลี้ยวซ้ายพระโขนงเข้าสู่ถนนพระรามสี่ โอ้ย เจ๊แม่งสักเต็มตัวเลย เสียงรถไหลอ่ะ ดังมาแต่ไกลเลยอ่ะอือเสียงโอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห ตุ่มเลยแซดเก้าร้อยละ โอ้โหโอ้โหยิงแหลก พี่แม่งโคตรจ้าบเลย ตัดมาตอนเสียงรถเราเลยเงียบสนิท จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นซอกแซกแล้ว เออซอกแซกจนหลงเลย
One eternity later.
ตรงไปนครธม แวะกินไก่ เค เอฟ ซี เฮ้ย กว่าจะออกมาจากกรุงเทพ แวะเติมพลังเรียบร้อย พร้อมลุยต่อจ้ะ ท้องอิ่มเดินทางได้ โคตรร้อนเลย แดดเปรี้ยงนะฮะ เอ๊เรากำลังเข้าสู่จังหวัดนครปฐมแล้ว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครปฐม เอ็นเค เอ๊ ตอนนี้เราเข้า สู่ จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว กาญจนบุรีตรงไป เออ เมื่อยดากเหลือเกินพักยืดเส้นยืดสายสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปกันต่อ มีห้องน้ำไหมเนี่ย
อ๋อปั๊มใหม่
ตอนนี้น่าจะอยู่ตัวเมืองกาญจนบุรี จะต้องออกจากตัวเมืองกาญอีกประมาณสองร้อยโล เพื่อที่จะมุ่งหน้าไป สะพานมอญ ถึงน่าจะมืดอยู่ครับ ขับไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร ตรงอย่างเดียว ไปยาวๆเมื่อไหร่แดดจะเลิกร้อนวะเนี่ย แดดร้อนตลอดเลยอ่ะ
เออมันเมื่อแบบนี้ ระหว่างค่ายเฉลยศึกเฉลยศึกคือเฉลยญี่ปุ่น ใช้เฉลยไทยเป็นคนสร้าง
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแวะไง
พรุ่งนี้เรากลับมาแวะใช่
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแวะ
มาค้างเรากลับมาค้างที่นี่แหละ
โอเค เดี๋ยววันนี้ไป สะพานมอญไปนอนที่สะพานมอญก่อนตื่นเช้ามาตักบาตรที่นั่นตอนเช้า ตอนนี้ก็ถึงถึงแยก
โลไปอ่ะ
แยกไปอำเภอสังขะแล้ว เราต้องเลี้ยวขวาเนาะ
ฮะ
เราต้องเลี้ยวขวาเนาะ
ขาได้ เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงตีนเนี่ยเฮ้ถุงมือ
ฮะ
ใส่ถุงมือแป๊บ โอ้ยวิ่งมาสี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดโลเอง
ไอ้แปดสิบโลอ่ะ
ไป ขึ้นรถเลี้ยวขวาไปอำเภอสังขละบุรีครับ โอ้ย ขี่จนแสงอาทิตย์หมด
ฮะ
แวะตลาดนัดหน่อยไหม
บอ
หาอะไรกินไหม วันนี้โชคดีขี่มาไม่เจอฝนเลย เจ็ดสิบหกกิโลเมตร จิบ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  แค่นี้เอง Good morning ตอนเช้าที่สังขะ ตอนนี้ลุงเจ้าของที่พักกำลังจะพาไปเปลี่ยนชุด เอาให้เข้ากับบรรยากาศที่นี่เลยครับ ตอนเช้าๆก็รอ ใส่บาตรกัน บรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขออนุญาตแต่งตัวแป๊บ นี่เป็นไง ชุดใช้ได้ไหม ไอ้ยะ ยามเช้า ใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวจะพาไป
กินโจ๊ก
กินโจ๊กเหรอ กินโจ๊กเสร็จเดี๋ยวจะพาไปนั่งเรือ ลำไหนลง โอเค
โอ้โอ้โอ้ยมันไอ้นี่นะแก
นั่งหันหลังทำไม
ไหนอะหน้าอยู่ไหน
นี่ บ้าปะเนี่ย โอ้ ไม่รู้หน้ารู้หลังไอ้บ้า เอ้ย
ก็รู้ว่าลุงให้ <laughs> นั่งเลย
มึงนี่มอนจริงๆ มาครับจะพาไปซอกแซก แล้วตอนนี้เราก็ถึงวัดที่อยู่กลางน้ำสวยดีอะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวครับ ผมเป็นชาวมอญที่พูดไทยชัดที่สุด สำหรับทริปนี้จะไปที่ไหนบ้าง ดูเลยครับ ใส่ไปรวมๆเลย โอเค ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางออกจากที่พักที่อำเภอสังขละสะพานมอญนะครับ ต้องกลับไปที่กาญจนบุรี ขี่กลับไปอีกประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าโล เพื่อที่จะไป เที่ยวสะพานแม่น้ำแควต่อฮะ เที่ยวโซนนู้น เดี๋ยวยังไงก็ จะเก็บบรรยากาศระหว่างทางไว้ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วออกเดินทางกันดีกว่า เดี๋ยวจะถึงนู่นเย็นเกิน